ระหว่างสายงานวิศวกร Technical Expert กับ Management จะเลือกด้านไหนดี ด้านไหนดีกว่ากัน สวัสดีครับผมอดิศักดิ์บรรพต Aluminum High Pressure Die Casting Expert หรือผู้เชี่ยวชาญกระบวนการหล่อขึ้นรูปอลูมิเนียมด้วยแรงดันสูง ผมหวังว่าเนื้อหาในครั้งนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆท่านไม่มากก็น้อย หากมีข้อมูลใดผิดพลาด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม วิศวกรหรือ Engineer เป็นหนึ่งในสายงานอาชีพที่หลายๆ คนใฝ่ฝัน เนื่องจากในมุมมองของหลายๆ คนแล้วคิดว่าวิศวกรจะเป็นอาชีพที่มีรายได้สูง มีความท้าทาย น่าสนใจและยังสามารถนำความรู้ไปต่อยอดทำธุรกิจได้หลากหลาย โดยส่วนตัวผมแล้วนั้นจะขอแบ่งอาชีพวิศวกรออกเป็น สอง ส่วนหลักๆ นั่นก็คือ วิศวกร Technical Expert หรือวิศวกรผู้เชี่ยวชาญในด้านเทคนิคเฉพาะทาง กับวิศวกร Management หรือวิศวกรในด้านการบริหารจัดการ วิศวกรสองส่วนนี้ส่วนไหนดีกว่ากัน หรือส่วนไหนมีรายได้มีความก้าวหน้ามากกว่ากัน เชิญมารับชม รับฟังรายละเอียดกันได้เลยนะครับ เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกสายงานอาชีพของตัวเองครับผม ในเบื้องต้นผมจะขอเล่าประสบการณ์ส่วนตัวของตัวผมเองที่เคยผ่านงานมาทั้งวิศวกรในด้านการบริหารจัดการ และวิศวกรผู้เชี่ยวชาญในด้านเทคนิคเฉพาะทาง วิศวกรในด้านการบริหารจัดการ คือวิศวกรที่ทำงานในด้านการบริหารจัดการยกตัวอย่างเช่น บริหารจัดการโครงการ บริหารจัดการกระบวนการผลิต บริหารจัดการโรงงาน หรือบริหารจัดการองค์กรเป็นต้น ไม่ว่าจะอยู่ในระดับหัวหน้างาน ระดับผู้จัดการ หรือระดับผู้อำนวยการ คุณสมบัติหลักๆ ของวิศวกรในด้านการบริหารจัดการที่จำเป็นต้องมีนั่นก็คือ ความสามารถในการบริหารจัดการ มีความเป็นผู้นำสูง มีความสามารถในการวิเคราะห์และจัดการแก้ไขปัญหาได้ดี และที่สำคัญต้องมีความเด็ดขาดและกล้าตัดสินใจ วิศวกรในด้านการบริหารจัดการจะมีการเติบโตในสายงานโดยเริ่มตั้งแต่ระดับ Leader Assistant Manager Manager จี เอ็ม Director จนไปถึงระดับ ซี โอ โอ และ ซี อี โอ ตามลำดับ หรือสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์งานในด้านการบริหารจัดการเพื่อไปเปิดบริษัทหรือกิจการส่วนตัวได้เช่นกันครับผม วิศวกรผู้เชี่ยวชาญในด้านเทคนิคเฉพาะทาง คือวิศวกรที่ทำงานในด้านเทคนิคโดยจะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางยกตัวอย่างเช่น ผู้เชี่ยวชาญเครื่องมือวัด ผู้เชี่ยวชาญงานโลหะ ผู้เชี่ยวชาญงานหล่อ หรือผู้เชี่ยวชาญงานพลาสติกเป็นต้น โดยในแต่ละองค์กรจะมีผู้เชี่ยวชาญหรือ Expert ที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับองค์กรนั้นๆ คุณสมบัติหลักๆของวิศวกรผู้เชี่ยวชาญในด้านเทคนิคเฉพาะทางที่จำเป็นต้องมีนั่นก็คือความรู้ความสามารถ ความเชี่ยวชาญในสายงานของตัวเองโดยเฉพาะ มีความคิดสร้างสรรค์ มีความสามารถในการวางแผนการทดลอง มีความสามารถในการวิเคราะห์หาสาเหตุและแก้ไขปัญหาได้ดี และต้องสามารถถ่ายเทความรู้ความสามารถของตัวเองให้ผู้อื่นได้ดี วิศวกรผู้เชี่ยวชาญในด้านเทคนิคเฉพาะทาง สายงานนี้ต้องเป็นผู้ที่มีประสบการณ์สูง งานหลักๆ ก็คือเป็น Technical Specialist Technical Expert เป็นที่ปรึกษา Advisor เป็นอาจารย์หรือวิทยากรเป็นต้น เป็นยังไงกันบ้างครับ พอจะเข้าใจความแตกต่างของวิศวกรทั้งสองส่วนมากขึ้นไหมครับ หากจะบอกว่าสายงานด้านไหนดีกว่ากัน คงเป็นเรื่องยากมากๆครับผม การที่เราจะเลือกงานนั้นควรมองความสามารถของตัวเราเองก่อนเป็นอันดับแรก เราชอบงานในด้านไหนมากกว่ากัน ควรจะเลือกงานที่เหมาะสมกับเรามากที่สุด จะทำให้เราทำงานได้ดี และมีความสุข และรายได้ที่ดีก็จะตามมาเองครับผม